เฮ้ย แก ฉันลืมปิดไฟที่ห้องว่ะฉันลืมปิดไฟที่ห้องว่ะเฮ้ยตายแล้วพ่อฉันต้องด่าแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย
โอ๊ย แค่ปิดไฟไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นคนขี้ลืมแต่น่ารักดีนะครับ แต่น่ารักดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยแก
อะไรแก
ฉันลืมปิด
อะไรแก
ฉันลืมปิดเตาแก๊สอุ่นแกงไว้อะ
ลืมปิดเตาแก๊สเหรอ
ทำไง
ปิดเตาแก๊สเหรอ
ทำไงดีอะ
คุณทำนี้ได้ไงอะ นี่คุณอยู่หมู่บ้านใช่ไหมถ้าคุณอยู่หมู่บ้านเนี่ยคุณลืมปิดไฟแล้วถ้าเกิดไฟไหม้บ้านคุณยังไม่เท่าไหร่แล้วต้องมาลามไปบ้านคนอื่นเขาแล้วไปว่ากันหมดสมองอะคิดมั้งดิคุณ สมองอะคิดมั้งดิคุณ โอ้ยตาย
อ๋อ โอ๊ยโล่งอกจำได้ปิดแล้ว
อ๋อ เออดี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 
เขายังชั่วหน่อยแก